เอาคือเก็บคานั่นความเพียร สู้ได้อีกอันนี้
สูตรเป็นพวก
ว้า
อ่าเตรียมตัวมาดีสั้น
เอาแก้ด้วย
เอ๊ะเดี๋ยว
เอาเขียดที่ถึงเนี่ย
อืม โอ้นั่งเข้าสมาธิจะเป็นเลยเนี่ย โอ้เบ็ดเหี้ยไปเสวะ จมเฮ้ย
ไปนั่งกันแล้ว
ตัวต้องคอยเบิ่ง YouTube ด้วยไลฟ์ YouTube
ไล่ YouTube ดิ มีเน็ตบ่ เจมีเน็ตเหรอ
มีโทรศัพท์
โอ้ โทรศัพท์มา
มีอยู่
ติดม่วงเนาะนี่ ติดม่วง
เปิดให้
มันผสม
เข้าเบิ่ง YouTube อันไลฟ์สดมันจะเข้า
ไล่อยู่ที่ดินี่
อืม
ลองเข้าไปครับ
ทอมทอม ทอม ฮะ
ก็ใส่
การอยู่ถึง
โอ้ควัดลงทิศทางป่าสาดีเริ่มสอนยัง
นั่นแบบนี้
ออกเลยเลย
ไปแจกรถติดตาม
ทอมทอมไปได้ทอม
เอาอยู่ที่อะไรไทย ฮะ เอาที่ด้วย
เอาเอา
ยินดีต้อนรับสู่เมืองนครดารา
ดารา
เจ๊ เจ๊เนี่ยพี่เทง
แล้ว เอาเรื่อง
พี่
ไปสถานีต่อไปก่อน ขึ้นรถไปได้ ไปตีได้ยังตัว บ่เชื่อไป
จอดรถไว้แล้วก็ไปกู้หน้าแล้วก็ย่างมาเลย เฮ้ยเขาแม่นย่างมาเสือเบิ่งเอา
ไม่ได้ไก่เนาะ
โอ้ไก่เลยเนี่ยก็ต้องควงคู่เขาเนี่ย
ขนาดนั้นนะ
ขนาดเป้เป้
ว่าลบเอารถตัวเด้อว่าไม่ไก่ได้ดีว่าโมโจลงไปแต่ผีเครื่องทางมาจอดไว้ เนาะนี่ว่า โอ้เขียดเป้ก็เป็นหน่อย
ปลาตุ้มเด้
ว่า ที่นั่นมันมีคนออกแล้วเมื่อวาน
ได้กล้วยเด้อเอามันเต็มตุ้ม
ออก
ครับพี่ซ่า
นี่ได้
เต็มกุ้งไงลื่นนี่
นี่สบายเพราะเอาเรือเอาเรือทั้งนี่มานะ เอาละขวดเอาขวด
คนละขวดเขา
มา กระเป๋าสี่อันนั้นมันกูตู้ได้นะ
มีปืนได้นะ
พอไปเด้อ
เจ็ดโมงพอดีเลย
เมื่อนำเลยเถิง
ไปในเมืองกันแล้ว
แล้วสุเกเวทก็เกเวทแล้ว
เมื่อเมื่อนอนเดี๋ยว
ไป
สี่โมง
เมื่อย
ทีนี้ที่เดี๋ยวเราส่งไปที่โทรหา
ตั้งหลักใหม่
เข้าไป โอ้ยเดี๋ยวเราส่งแล้วนำเข้าไปนำลัง
ต้อมต้อมอย่าไปนะต้อม ต้อม ไปหาเขา
บ้า
ต้อม
เดี๋ยวเงินมัน เผื่อไปเงิน มันยัง
ก็ไอ้มันตรงนี้
ตีก็ยังไม่ได้เหยซ้ำ
ตีได้สิเอา
ตีอันที่มอย
ไม่ แบบนี้
ไป
ไฟไฟตัวนี้
เขาแกะ เขาจับถูกขิมที่
เบิดแล้ว มีแต่กาแฟแตง ช่วงนั้น
ไฟไฟไฟ
บ่ซื้อข่อยก็
ปลานี่มันเกลือปลาอีกละ ส่งหนึ่งที่ใดอยู่เลย
นั่นแหละเบ้อ
แกะออกเลย
โอ้ยลองขัวเขาขัว
เบิดเลยนั่นเลย
เขายังสี่วะ
ขัวปลาแดก
แต่เป็น
ขัว
ความนะ
อืม
มันหอมปลาแดกนี่
ใส่
เข้าบ่ใช่สิ
ตายข้างนอกใส่สิ อันเดียวกันอยู่บ่เทิง
เดียวกันดิ
ตายข้างนอกใส่บ่ทั่วมันเมียนลาย
ติมเบิดตั้งใน
เต็มบ่ใส่ เลี้ยงแถวตายกองขยะอยู่นอกใส่
ต้อยที่เมียซื้อเนื้อเนื้อ โอ้หลายอย่างเนาะ
เดี๋ยวยืนสอบเด็ด
เดี๋ยวท่องไปได้
อย่าท่องไปได้
ไอ้พวกเขาเบิ่งได้เขาเบิ่งได้
เดี๋ยวเขาเบิ่งเลย
ยูทูบนี่
รูปเต้ วายเขากล้องก็น่าซะแหลบ
ทั่วโลกเลยตัวนี้
อืมตัวโลกจริง
ทั่วโลกได้ตัวนี้ว้ายทั่วโลกเป๊ะเขากล้องทั่วโลก เขากล้องทั่วโลกตั้งชื่อเขากล้องทั่วโลก เป๊ะได้ตัวเดียวนี่ เออเนี่ยปีได้ลืมได้ โอ้ยอยากทำมาดับเพจไปดับเอาเลยเนาะ
ครบไหมบ่ครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสิบสี่
ฮะ นี่พี่ท่านมันขาดหลังหนึ่งได้ตัวหอยไปนะ มาแล้ว
มีคนเบิ่งสามคน
สองคนอยู่
นี่เปลี่ยนใจใหม่ ขาดเป็นอย่างวะ
นั่นแหละเบ้อ สามสี่เป็นน้ำขั้นมันแข็ง
เจอรี่
โว้ยก็บ่แข็งเลย
นี่ให้งอนกันยาว
ไง มันเป็นไงขาดที่
ข่อยยังอึ้งอยู่นี่บ้าหลอกกวน
ชื่อชื่อเขาเบิ่งได้เสียอะไรสดบ่เคยเบิ่งเทื่อได้
อันนั้นข่อยมันคือบ่ขาด
ว่าคือกันแล้วนี่มีแต่มันได้เข้าเบิ่ง
เธอ
ได้เปรียบ
ทั่วโลกนะวะ
เจ้าได้
เชื่อเขาได้เลยเนี่ย
ได้เข้า
ทั่วโลกเอ้า
กด ในช่องก็ได้ครับ
แม่นที่นี่เพื่อน
นั่นนะจะเที่ยวนะ
มันยาวอยู่อยู่
พระอาทิตย์เริ่มขึ้น
ให้พูดละว่า
ครับ
ไอ้พูดจุกกู้
มันก็บ่ขึ้นของเขา
อังกฤษนะพี่ T A I P U หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า เพื่อนหนึ่งเก้าเก้าได้หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้าหก Y บอย
หนึ่งเก้าเก้า
ให้พูดยังก็
หนึ่งเก้าเก้าหกเลย
ดอนแปลว่ายังหนึ่งเก้าเก้าหก มาสิงีบ
หกเก้า
มาสิ
เสร็จแล้ว
ตีนแล้ว ก็ตีนดีเลย
เออไปเย็นเราจะควายแล้วเห็นมึงบ่ ควายลายเอิ้น
มานี่ดู มียังสอบถามนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อนข้าวก่อน
ข้าวสัง
ไปแล้ว
ไม่ยังบัดนี่
ชี้
ว้าย กูก็ปวดกูอยู่อดเอา
พวกขี้ใกล้เขาวัดพวก
สองรอบแล้วเว่าผมเศร้านี่
เบิดเทื่ออ๋อเบิดแล้วเทื่อมีเสียง
เอาโต๊ะคือบอกมานั่งซะเด้ฮะ
เข้าอีกเครื่องนึงมันสิขึ้นอยู่บ่
เอาที่โต๊ะ
ครับเลย
ขี่ช้างแก่งเบ็ด โทรศัพท์ติงดิสะ เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์เบิ่งน้ำดู ปีก็บ่ขึ้นบ่รถ
เดี๋ยวขี่ไปหาใช้ชาติ
อ้าวคุยเห็น จับอยู่หลังหลุดนี้เอาไป
นั่นแหละพี่ปะไว้หลังเลย
บาท หลึกมึงแล้ว หลึกมึงแล้วจับอยู่หลอนๆได้ดิ
เศร้านี่จับอยู่หลังเลย
ต้องโจรใหม่พี่
เอามีน้ำสักบาทนี้
ยังทนใจสั่งปลาคือได้อยู่
เดาอีกโบกเนาะตอนเช้าเนาะ
แสดงความเห็นบ่ได้
เฉียดไม่ได้ไปไหน นี่เบ็ดข่อยแอมแกงเอา เฉียดหาถึงแง่งเยอะ
แล้ว
เอ๊ะเจ้าขี่ไม่ใช่เขาได้เมื่อหลัง ขาดไปก็ได้ได้เอาลูกไปแกงได้
เสียงที่ฮะ
ได้ก็ไม่ได้หรอก
มาลูกเสาเนาะลุงทำเนาะ อันนี้ไว้เสียจริงวะ
เซ่
เป็นยังไงเป็นยังไง
เสียได้บาทไปดีไปพู ตัวหันนี่ เสียกัน
เป็นแน่
ตัวโตเสยยังบ่ถือครับกูก็ได้
ตัวโตเสียซับยังมาถืออีก
เขียดยังคือเก่าอยู่
เกียดคือเก่าทางนี้ฮะ
แอบตัวตัวคอยไปแล้วพูดหรือบอกพูดพูดหรือบอก
เอาเธอเรียกคอสิพากันไปพุ่น
ไม่พูดแล้วได้ปลายเมื่อสัว
แล้วค่อย
ได้ฮะเดี๋ยวก็มา
เอา
บอกว่ากูเลือกหมดแล้ว เลือกเอา
ว่าเขาได้ปลาต้องอย่างนี้
จับเรียกว่า
มันเรียกก่อนเขาเขาสิขึ้นน้ำนะ
ปัดจงไว้เขา ไม้ตัวมอ
จงฆ่าพี่พี่เขาเฮ้ยเพื่อนไปหาห่วงพุ่นเลย
วันแรกคนมันพีเนี่ยนี่
อยู่ไหนครับ
ว่าเที่ยวมาว่าอยู่ปากคอ
อันนี้เรื่องปานขึ้น
อยู่เขื่อนน้ำอูนจังหวัดสกลนครครับ
นี่โอ้ยบัวขึ้นมือนี่ฮะเว้ยผิดเป้า
เอาให้ในปลาตัวหนาลูกนี่เลย
ได้ที่นี่ที่ไป
โอ้เดี๋ยวมากินมาด้วยโตด้วย
นานนะการ
ได้ไม่ได้ ได้ที่ตัวน้อย ทำทำ
เบิ่งกันยังไง ปลาไม่เคยเห็นเนาะนี่
อืม
ขายควาย
กิน
มีแล้วของผู้เจ้าประเทศถิ่นเบิดนี่สองนี่
ขายควายทั้งเจ็ดเลย
นี่ควายดอนหรอกเธอมึงอะไร
ควายดอน
ขายควายดอนเขาบอกงาน
เพื่อนหลวน รับเพียบดูมัน มันจะแบบนี้
ที่เฮาที่เอาที่ย่างคือเฮาไปเลี้ยงควายดิ
หน้าไม่คุย
ว่ามึงเว้าอยู่ว่า เย้ยกูได้ เอานั่นนะ
นี่เลย บอกคือกันหน่อย
ห้อยงัวควายเลยเบ้อนี่ ควายควายเลยนี่ นี่
โอ้นี่มาผมรับอีกแล้ว ว่าจะมาสกัด
ควายพอดีไง
มีปลาแก่นเด้อสุดเนาะ
กุลมอนให้ไปอย่างดีได้ดียิ่งดังปุกปลวดนี่วะ
มีปลาแก่น
เจ้าบังควายบ่ล่ะ
มันช่วย
หน้าไปเลยเป็นยัง
เสียเรียกควายเนาะนะ
เลี้ยงควายโอ้ย
ธุรกิจคือทำตัว
ควายหลายเนาะพี่
ธุรกิจไดเห็นเป็นธุรกิจอะไร
ธุรกิจประจำตัวเลย
อาชีพนี่โอ้ลูลา
เด้อ
กันล้านเลยเฮาหา งัวได้ตั้งบาทนี่ ควายมาได้
แม้จะกำทำตัวเหมือนกับโจรป่าไปสู้คนสวยรจนาผิวพรรณรูปลักษณ์เธอกับอยากซ่า ไม่ต้องมองดอกฟ้า สร้างผมแล้วก็
มากเลย
มาแล้ว ก่อนเมื่อน้ำพุโต้เลย ไม่ขึ้นมาใส่เพาะมา
นี่มันเสือลงเพลงเลย อืม
ปากออกมา
พาลินเซยอยู่ตัว
เขาลงดินชายที่เขาเจ้า
ว่าเหี้ยเขาบ่รู้เรื่องซ้
ไปที่เขาขวไปที่เป็น
ก็กว่า ทางออกทางเข้าก็บ่งเดียวเนาะ
เออคอพับนะทางพุ้ย ไปเคยถึงฮักให้
บ่เลี้ยวเบิ่งไล่พี่
โอ้เรียกเวลา
กำลังโลกมากเลี้ยว ก็แม่นเบิ่งไล่
ำเกือบบ่เห็นนั่นนี่โอ้ย
นอนนอนห่มก็ได้
หันหลังเนาะหันหลังใส่เดียวแล้วบ่เห็นเลย ไว้หลายทางมา
ถ้าวัดมันเพมากินขี้เล่กุมเล่มา
โอ้เว้าแล้วก็ป่ามันอ้วกนะเนาะ
เอ้า
เขาเป็นเหี้ยแล้วคือวัตถุเลย
ยังบ่เชื่ออยู่ทั่ว
ปลาไม่ว่า
ปลามันควัดออกได้อยู่พูนออกจากกระสัง
รีบตุ้มตุ้มขึ้นนี่วะ
แล้วก็ตู้ว่าผมอะไร
ดูว่าใกล้ๆนึงยังบ่รู้เรื่อง
โอ้บักอันนี้ว่า
เห็นพูดดูดิ
พี่เชื่อแล้วเห็นอยู่พูน
กูเลี้ยวกูกันกูที่นอนกูเลี้ยวเบิ้งเนาะ
แม่นไก่น้ำยันบ่เรือเนาะ
ยังไงหน่อยเนาะเวียปลา
บ่ลิ้นบ่ได้
บ่บ่บ่หา
โอ้บังดวงอาทิตย์
บ่หาเลยบ่บ่หาเลยมาเด้อมาเด้อตาตายเด้อบ่บ่
อ๋อกูฟ้องมึงเด้อกดเด้อว่า
ไหนกูก็หากู
งวยเข้ากล้อง
กู
เขาก็
ไปแล้วกูรู้
เสียมจำ
โจ้ จับมาผู้
อยากเสียงเป่าเลี้ยวเว้ย
ว้ายเวทคือเก่าแล้วเนาะนี่เนาะ เรียกว่าเป็นเวทนะ
ว่าบ่บ่สิเฮาอ้าวเฮ็ดลิงเซยเฮ็ดลิงเซยว่าซั่น
เตะหินแล้วมาตัวอีเกียดินแล้วมาตัวเนาะจะมันออกไหว้กูว่าไหว้รถเอา จุ่มเฮ้ยนี่
เว้านี่เป็นลิงเนาะมันยากลิงว่ะ
กูซื้อ
โอ้
ต่างคนต่างเคย
เสียงคนเอ้าหยอกมันน่ะ
ได้แบบว่า
มาบ่เศร้าเพิ่นเว้าหยอกอีกไปเบิ่งน้ำปลาในกระสังขนาด
อันนี้ได้กูบ่เห็นนี่อันนี้กูยากเบิ่งกูไอ้มึงที่มึงยากเบิ่งกระซังนั่นกระซังนี่มันบ่ยากเบิ่งกูกูซังไหน เอามาเด้อมาเด้อมาปลาตายเด้อท่าน
ปลาตายเด้อ
เออ
มันซ้ำตายเด้อ
เออตายเด้อตายเด้ออยู่อยู่ ว่าสัมพี่เนาะ ว่าทำเป็นเรื่อง บ่ตายง่ายเนาะ อยู่ทศบุตรจันเสียด มันมันแห้งไอ้นี่ได้โอ้มันแห้งรักเดือนเอ้าขี่ไปเสค่ะ
ขี่ก็ไปแข่งเบ็ดไปขี่แล้วก็ไปแข่งเบ็ดถูก
เอาน่ะเบ็ดมาสิ
มา เอาเบ็ดหอยแล้ว
เออ
อืมไม่ได้นอแกงเบ็ดอันนี้ เอาไปเก็บ
ตัวจิตใจแข็งมึงตัดใจมึง ตัดใจมันได้เดี่ยวเลยเป้เอ้ยมันขึ้นเลยเอาในนั้นเนี่ย
เพื่อมาได้มารุ่น ไล่แทน
เพื่อขึ้นได้
เพื่อที่มันเสียกาแฟ
กว่า
มีช่องเดียว
เอามีมุมเห็ดใหญ่เสเลยใน
บ่ได้ว่าย่าเขาสิเมื่อบ่ได้อยากลงไปบ้าน
ทำขึ้นขึ้นเลยเห็ดเลยไม่ต้องไปถ่ามัน
นี่มันลังเลมันนั่นมันหวั่นใจพระเจ้าของเลย
ขึ้นปุ๊บเด็ดปั๊บรวด ขึ้นขึ้นถึงมันนั่น ตัดใจ ที่รวด
อ่า
อ้าม
เลยตัดใจเลยดีเลย
คืออย่างคือปลาปลาเขาบ่น่ะ
เออ
แม่นละวะ
ป่าได้มันมีนได้น่ะ
เออปลาปลา
มันมีนพวกคอยไป
สิ่งดี
สลา
บ้านยังก็นะก็เนาะ เปิดเหล็กไฟบ่มาจากบ่
ของหมดเลย กลายไปอีก
เชียดก๊อต
ไปแล้วนะครับ
ไปเร็วไปผู้เขาข่วงหน้าผู้ วิดโพนวิดโน่น